ระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมถนนศรีอยุธยาครับและคือเนี่ยผลการดำเนินงานก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะแล้ว ขอลงเช็คเสียงก่อนนะ
อันนี้เพิ่งเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลย
ที่ที่เขาให้ความสนใจมันมากเลย
ไม่ว่ารับโซนหน้าหน้าศาลพระพรหม
อันนี้เปลี่ยนปั๊มเลย
ครับ
ปั๊มเนี่ยเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว
อ่ารอเป็นไฟฟ้าหมดแล้วครับ
ระบบ
รอรอแต่มิเตอร์
ท่อระบายน้ำปกติเนี่ยก็จะมีท่ออุปสรรคใช่ไหมครับก็จะทำ pipe jacking เพื่อดันท่อในถนนที่มีไปเพื่อทำให้เพิ่มกำลังการระบายน้ำจากผิวถนนลงระบบท่อได้เร็วขึ้น นะอันนี้ท่อ pipe jacking เมตรแปดสิบประมาณเท่าไหร่
เมตรแปดสิบ
เมตรแปดสิบอ่าเมตรแปดสิบแล้วก็วางท่อ pipe jacking ไปเพื่อเชื่อมเข้าระบบตัวนี้แหละที่เราอยู่วันนี้คือจะเรียกว่าแก้มลิงก็ได้ตรงนี้เป็นบ่อระบบของบ่อบ่อสูบของที่ที่ของของของที่ทหารท่าน
ครับ
ช่วยเอาไว้ตรงนี้น้ำของใน ในแก้มลิงเนี่ยก็จะเชื่อมไปที่
อ๋อ
บ่อสูบที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ไม่ติด
ก็ลงที่คลองสามเสนโดยตรงนะครับอันนี้ก็จะ เป็นที่จุดพักน้ำ
อืม
ใน ที่เราท่วมกันประจำก็คือตรงถนนศรีอยุธยานะตรงหน้าโรงพักหน้าโรงเรียนตรงนี้รวมถึงหน้าโรงพยาบาลรามา
อ่า
ตรงนี้ก็จะดึงน้ำกลับเข้ามานะการขุดท่อดันกันเนี่ยคือท่อ cross จากตัว ฝั่ง โรงพักฝั่งเนี้ยข้ามเข้ามาฝั่งนี้ด้วยเพื่อช่วยทำให้ระบายน้ำจากฝั่ง ฝั่งฝั่งศรีอยุธยาฝั่งเนี้ย ลงลงมาฝั่งนี้ได้นะครับก็ก็คาดว่าไม่ได้คาดว่าต้องต้องได้หรือว่าทำให้ระบายน้ำตรงนี้ดีขึ้นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ในโซนนี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมท่านรอง
ขออนุญาตเพิ่มเติมในโครงการเนี่ยจะมีบ่อสูบน้ำอยู่จำนวนสามบ่อนะครับมีบ่อสูบตรงถนนพระรามหกนะครับนะครับแล้วก็ยังมีบ่อสูบน้ำอยู่ตรงหัวบึงมักกะสันอีกบ่อนึงทั้งสามบ่อเนี่ยแล้วเสร็จหมดแล้วนะครับก็รอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้า
อันนี้ดึงน้ำเนี่ยดึงน้ำไปไหน
การไฟฟ้านครหลวง ลงบึง มักกะสันซึ่งมีชาร์ปอุโมงค์อยู่
ดึงไปทางนี้นะอ่าเมื่อกี้
มีชาร์ปอุโมงค์รับอยู่
เมื่อกี้ที่ยังไม่ได้พูดถึงคือเราพูดถึงว่าอยู่โซนนี้ตัวแก้มลิงตัวเนี้ยคือจะรับน้ำ
ครับ ครับ
จากตัวนี้มา การอย่างที่บอกพระรามหกเนี่ยเราแยกเป็นสองท่อนคือท่อนบนเนี่ยก็จะใช้บ่อสูบเนี่ยช่วยเร่งระบายน้ำไปได้ส่วนท่อนล่างเนี่ยก็จะไหลลงเข้ามาที่อาศัย pipe jacking เข้ามาลงระบบแก้มลิงนี้ก็ปรับปรุง บ่อสูบไปนะเพิ่มกำลังบ่อสูบ นะตอนนี้ขึ้นมาณตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ย ก็จะมีกำลังบ่อสูบเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้น แต่ตัวนี้ที่ปลายทางที่ ลงถนนศรีอยุธยาไปถึงราชปรารภตรงนั้นเนี่ยก็จะลงเราทำบ่อสูบไปลงบึงมักกะสันซึ่งวันนี้ไม่ได้ไปดูเนาะ
บึงมักกะสันซึ่ง ไม่ได้ไปดูครับ
แต่ แต่เป็นสถานีที่
เป็น
ที่ที่ที่จะดึงน้ำเข้าสู่บึงมักกะสันเลย ก็ทำให้ศรีอยุธยาเนี่ย ต้องดีขึ้นในปีนี้นะครับ
พลทหารบกที่ สิบเอ็ด นะฮะที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการก่อสร้างเรานะครับนะครับ ก็เป็นเป็นประโยชน์กับทางทางทางกรุงเทพมหานครอย่างอย่างสูงนะครับ หน่วงเวลา ได้ได้ค่อนข้างจะหลายชั่วโมงนะครับ
ก็ก็ช่วยของบล็อกนี้ทั้งหมด
ช่วยบอกทั้งหมดครับ
บล็อกบล็อกเนี่ยก็จะช่วยเก็บน้ำด้วย
นะครับ ก็ก็ทาง
น้ำทราบอยู่แล้วแต่จริงแล้วเนี่ยเมื่อปีหกห้าที่ปลายปีที่ฝนตกหนักๆตกมากๆเนี่ยที่เราพูดมาตลอดว่าเรามีการถอดบทเรียน ที่ น้ำฝนที่ท่วมอยู่เนี่ยออกมาเนี่ยหกร้อยสิบเจ็ดจุดที่เกิดจากน้ำฝนหนึ่งร้อยยี่สิบจุดเกิดจากตัวน้ำเหนือและน้ำหนุนนะครับในหกร้อยสิบเจ็ดจุดเนี่ยเราต้องเอ็กซเรย์หมดว่าในแต่ละพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วม เมื่อปีหกห้านะจากน้ำฝนเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอย่างไรซึ่งไอ้จุดนี้เป็นจุดซ้ำอยู่แล้วอันนี้เป็นจุดที่ในอยู่ในข้อมูลอยู่แล้วนะก็เป็นแต่วันนี้ที่จะลงหลายๆพื้นที่เนี่ยก็ จะเป็นข้อมูลจากปีหกห้าหมดเลย นะว่าที่เราเราจะปรับปรุงอะไรไม่ได้ทำเรื่องเดียวมันต้องทำหลายๆหลายๆอย่างเพราะน้ำฝนในกทมทั้งหมดเนี่ย ต้องผลักดันให้ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา โดยอาศัยจากผิวถนนก็ลงท่อระบายน้ำใช้บ่อสูบลงคลองจากคลองก็ลงแม่น้ำเจ้าพระยา นะจะเห็นว่าในพื้นที่พื้นที่หนึ่งบางครั้งถ้าแก้ปัญหาไปเสร็จต้องทำหลายหลายอย่างไม่ว่าจะขุดลอกคูคลองนะทำเขื่อนเพื่อเพิ่มกำลังประสิทธิภาพการระบายน้ำในคลองนะ เพิ่มกำลังบ่อสูบเพื่อเร่ง ลงจากท่อระบายน้ำลงคลองให้ให้ไวขึ้นหรือการขยาย ท่อระบายน้ำนะขยายท่อเดิมหรือการใช้ pipe jacking ช่วยในบางจุด นะทำมีราง U-gutter มีรางอะไรเพิ่มมาเพื่อเร่งจากผิวลงท่อระบายน้ำได้ทั้งหมดเนี่ยมันต้องทำหลายๆด้านนะครับ ก็ทำจุดที่ ระบายค้าสุด ที่แก้ได้ตรงนี้แล้วก็ เราก็มีละในที่สี่เวลาที่การระบายที่ ได้กี่เพราะว่า
ปีนี้กับกทมพร้อมรับมือน้ำมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็ต้องดีขึ้นแน่เพราะว่าจากข้อมูลที่เมื่อปีฝนตกหนักตั้งปีหกห้านะครับเราเอาจุดเสี่ยงเรามามาพล็อตเป็นจุดเสี่ยงน้ำท่วมที่รองรับน้ำฝนที่จุดเสี่ยงน้ำท่วมน้ำฝนหกร้อยสิบเจ็ดจุดเราก็มาลงเอ็กซเรย์ทุกจุดว่าแต่ละจุดจะแก้ปัญหาเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้ดีขึ้นได้อย่างไร
การขอมาดำเนินการต่อไปนะครับ
อย่างแปดจุดที่ลงวันนี้ค่ะมันสำคัญอย่างไรคะกทมที่เรามาในแปดจุดนี้
คือจุดแปดจุดนี้จุดถนนใหญ่หมดเลยคือถ้าเราเห็นว่าถ้าไล่มาตั้งแต่ถนนศรีอยุธยาพระรามหกนะซึ่งมีผลกระทบ ในโซนท่วมชั้นในตรงนี้อันนี้ก็จะชัด โรงพยาบาลรามาหน้าโรงพยาบาลรามาจุดที่สองเนี่ยบางนาไอ้ที่จุดเนี้ย แยกอสมท จุดที่สามเราไปคือวงเวียนหลักสี่ก็เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดการจราจรติดขัดตรงนี้เราต้องไล่ไป รัชดาที่จะมีปัญหาคือรัชดาเป็นสายสำคัญในหาสิ่งที่ในวงใน แล้วก็แจ้งวัฒนะนะแจ้งวัฒนะซึ่ง ก็จะมีข่าวประจำว่าเออชอบน้ำท่วมโดยรัชดาสุขสกายอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ให้ไป ลงด้วยในจุดนี้ก็ที่ภาพเป็นยังไง
ยังยังมีบึงเอ่อเอ่อสีกันอีกนะครับที่ในซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่
อ่าบึงที่ ฝั่งเอ่อฝั่งเหนือนะแจ้งวัฒนะฝั่งเหนือเนี่ยก็นี่ก็เป็นโครงการร่วมมือเอกชนเหมือนกันคือใช้บึงที่มีอยู่แล้วไปแก้ไขก็มีพัฒนาใช้บึงสีกันช่วย ที่อยู่บ้านเมืองเมืองทองการชุมชนไม่มีชุมชนหนาแน่นนะครับอันนี้ก็จะช่วย
แล้วผมก็มาถ่ายตรงนี้ สรุปเขาเอาฝั่งนี้ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ ถ้ามาฝั่งนี้กันหมดอ่ะ เออไม่รู้ผมก็ถามเขาเขาบอกเอาฝั่งนู้นแล้วทีนี้ผมก็เลยไอ้ฝั่งนี้มันมี
เสิร์ตตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะเชิญทุกท่านขึ้นขึ้นไปอะค่ะ นะคะ
เลย เลยเลย
คือที่มาที่ไปในการ ป้องกันระบายน้ำในครั้งนี้ก็เริ่มจาก ที่เราทราบกันอยู่เราใช้ข้อมูลเมื่อปีหกห้าที่เรามีฝนตกหนักนะครับคือฝนฝนปีหกห้าเนี่ยถ้าเราดูทั้งรวมทั้งปีเนี่ยก็มากกว่าฝนค่าเฉลี่ย สามสิบปีของกรุงเทพมหานครเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วถ้าดูเฉพาะเดือนกันยายน กันยายนปีหกห้าเนี่ยฝนตกมากจริงๆคือแปดร้อยกว่ามิลนะเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยสามสิบปีเนี่ย ฝนเดือนกันยาปีหกห้าเนี่ยจะมากกว่าค่าเฉลี่ยสามสิบปีเกือบ สองจุดห้า เท่า นะก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่เราทำให้ว่า ฝนตกหนักๆเมื่อปีหกห้าเนี่ย ท่วมที่ไหนบ้าง นะซึ่งเราก็พบว่า ท่วมจากฝนเนี่ยหกร้อยสิบเจ็ดจุด หกร้อยสิบเจ็ด จุดเนี่ยจะเป็นถนนใหญ่ที่อยู่ความดูแลของสำนักระบายน้ำหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแล้วก็อยู่พวกตามซอยย่อยต่างๆที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานเขตเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดอันนี้คือจากเกิดจากน้ำฝนนะครับจริงๆแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวน้ำท่วมปีหกห้าเนี่ยก็จะเกิดจากตัวน้ำเหนือและน้ำทะเลหนุน โดยเฉพาะบริเวณที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะเพราะเรามีเขื่อนกั้นอาจจะมีฟันหลอบางตำแหน่งหรืออาจจะมีการน้ำรั่วซึมผ่านเขื่อนเข้ามาบางแห่งนั้นก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบวกหก หกหนึ่งเจ็ดกลายเป็นเจ็ดสามเจ็ดในเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นที่เราทยอยทำมาตั้งแต่หกหก หกเจ็ดปีนี้น่าจะมีการทำต่อไปนะครับณถึงวันนี้เนี่ย ในหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดของสำนักระบายน้ำตัวสายเบียนเนี่ยเราแก้ไขไปแล้ว เสร็จแล้วเสร็จบางส่วนหนึ่งร้อยเก้าจุดและดำเนินการสามสิบสองจุดที่เหลือเนี่ยก็เราก็รู้แล้วว่าจุดที่ยังเป็นจุดเปราะบางต้องเตรียมระมัดระวังอีกสามจุดก็ต้องระวัง ส่วนแก้ไขปัญหาของเขตก็ทำต่อเนื่องนะกำลังทำอยู่ข้อมูลตรงนี้มีนะครับ วันนี้จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยวงเวียนบางเขนบางสีเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญที่เมื่อปีหกห้าสังเกตว่าจะมีน้ำท่วมบริเวณวงเวียนนะสิ่งที่เราแก้ไขตรงวงเวียนเนี่ยทำตรงนี้อย่างคือหนึ่งคือตัวตัวแก้มลิงตัวนี้ที่เราเพิ่มมาเราได้ความอนุเคราะห์ของพื้นที่ของกรมทางหลวง เพื่อใช้แก้มลิงก็ขนาด หกพัน คิวเพื่อเก็บน้ำรอบๆวงเวียนนี่แหละเวลาเกิดฝนตกให้ไหลเข้าไปแก้มลิงเนี่ยก็จะมีตัวเก็บน้ำคือตัวเราเพิ่มตัว รางระบายน้ำถ้าเราเห็นตัวรางระบายน้ำตัว gutter เนี่ยนะที่เข้าไปเนี่ยเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลเข้าตัวสู่ระบบได้เร็วขึ้นจากเดิม นะครับนอกจากนี้ก็มีบ่อพักต่างๆตามวงรอบต่างๆเห็นว่าเมื่อปีที่แล้วก็ตรงวงเวียนหลักสี่รอบๆนี้ก็ถือว่าระบายได้ดี ก็ถือว่าเราเราก็มั่นใจว่าตรงวงเวียนหลักสี่น่าจะดีขึ้นนะครับ ตัวนี้แก้มลิงที่ไปไหนก็จะไปลงเอ่อลงที่รางลอดรางแก้วแถวเนี้ยลงไปตรงนี้ก็จะไปลงสู่คลอง ของลาดพร้าวหรือที่ตรงตำแหน่งเรียกคลองสองเนี่ย ก็คือจริงชื่อคลองเดียวกันเนี่ยคือคลองลาดพร้าว อันนี้ก็คือเขาแก้จุดสำคัญสำคัญสุดท้ายแล้ว ครับ
ตอนนี้เราต้องมีการประเมินช่วงหน้าฝนเนี่ยยังต้องมีการประเมินกันต่อเพราะว่าตำแหน่งตรงไหนที่จะต้องเฝ้าระวัง
ก็ต้องดูต่อเพราะว่าจุดที่เราที่เรียนว่าข้อมูลเมื่อปีหกห้าที่เราเนี่ยเราโชคดีที่เราปีหกห้าเราบันทึกจุด เสี่ยงไว้ไม่ว่าที่พี่น้องประชาชนร้องเรียนมาทาง Traffic for You หรือข้อมูลที่สำนักระบายน้ำมีข้อมูลที่สำนักงานเขตมีเราก็เอาตัวเนี้ยมาพลอตลงแผนที่ก็ได้ทุกจุดมาแล้วแต่ถามว่าปีนี้ถ้ามีฝนตกต่อถ้ามีน้ำขังจุดไหนจุดไหนต่อ ถ้าเป็นจุดที่นอกเหนือจากหกร้อยสิบเจ็ดจุดเราเราก็ต้องไปดูว่ามันเกิดเพราะอะไร
สถานการณ์ฝนตอนนี้ยังยังยังมีการเสี่ยงไหมคะว่าช่วงนี้จะต้องเฝ้าระวัง
มีอยู่แล้วครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนอยู่แล้วเพียงแต่วันนี้ฝนตกตกแต่เบาบางยังไม่หนักมากแต่เราคาดการณ์ว่ากรมอุตุกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ปลายปีเนี่ยฝนน่าจะหนักขึ้น ก็คือคงเดือนสิงหากันยาเป็นต้นไป น่าน่าจะหนักกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาครึ่งปีเนี่ยถือว่าฝนไม่มาก
ทีนี้เราพร่องน้ำในคลองอะไร
ครับ
มากน้อยแค่ไหน
เตรียมไว้แล้วสังเกตดูว่าน้ำจะค่อนข้างจะแห้งเลยทีเดียววันนี้เราทุกที่เราก็เตรียมพร่องน้ำไว้ก่อนโดยแต่ว่าการพร่องน้ำเนี่ยก็ดูการพยากรณ์ฝนด้วย คือถ้าถ้าฝนถ้าดูว่าพยากรณ์ฝนเนี่ยไม่มายังไม่มีมาเราก็เอาน้ำน้ำเจ้าพระยาเข้ามาในระดับปกติ คือไม่ไม่พร่องแห้งเลยเพราะว่าพร่องแห้งเดี๋ยวอาจจะมีกลิ่นมีอะไรความสวยงามเราต้องต้องต้องแลกกันนะแต่ที่พวกความชั้นในเนี่ยถ้าถ้าเราดูว่าฝนยังไม่มาเนี่ยเราก็เติมน้ำเข้าไป ครับ
คือจุดแก้มลิงที่เราเห็นตอนนี้เรา เริ่มได้กันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เราเริ่มความแก้
จริงก็หลังจากปีหกห้าขึ้นมาเรารู้ว่านี่คือจุดที่ต้องระบายน้ำเราใช้งบประมาณปีหกหก หกหกนะเออก็ปีหกหกนะครับก็อันนี้ทำเสร็จสมบูรณ์มาใช้เราใช้งานเมื่อไหร่ครับ
สองสองเดือนแล้วครับ
สองเดือนมาแล้วแต่ว่าไอ้ตัวนี้แต่ขณะเดียวกันที่ไอ้ตัวไอ้อีรางคัตเตอร์เนี่ยเราทำเสร็จมาตั้งนานละเออ นะอย่างที่เรียนว่าแต่ละจุดมันต้องทำหลายๆอย่างนะครับ
ตอนนี้ภาพรวมแค่เองว่าเนี่ยก็ระบายน้ำเนี่ยเรายังต้องการของสิ่งที่มันอะไร
ตัวแล้วแต่จุดคือผมว่าแล้วแต่จุดแต่ว่าอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะไปต่อเนี่ยก็จะมีบึงสีกังอันนั้นก็เป็นพื้นที่เอกชนอยู่ในหมู่บ้านเมืองทองอันนั้นแล้วก็ไปใช้ตัวบึงที่ก็มีอยู่แล้วเราเสริมระบบเข้าไปคือคำว่าแก้มลิงเนี่ยไม่ใช่มีแค่บึงเฉยๆเราต้องมีการเชื่อมต่อเข้าระบบคูคลองเพื่อระบายน้ำคล่องน้ำก่อนฝนมาเพื่อได้ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ
ให้ความมั่นใจได้ไหมคะว่าหากมีฝนตกหนักเนี่ยเราจะสามารถระบายน้ำได้กี่นาทีหรือกี่
คือผมว่านี้แล้วแต่จุดนะเพราะแล้วแต่จุดแต่ว่าดีขึ้นกับปีหกห้าแน่นอน คือทุกจุดเนี่ยต้องระบายน้ำได้ดีขึ้น ครับ
อย่างท่านรองคะอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปนะไปแจ้งวัฒนะค่ะ
ครับ
ที่มีการ
แต่ที่แจ้งวัฒนะฝั่งกรุงเทพน่าจะเยอะนะ แจ้งวัฒนะก่อนก่อนก่อนถึงคลองคลองปลาเนี่ยเราทำหลายด้าน คือหนึ่งคือฝั่งที่มาสู่ราชการเนี่ยเราก็มีการปรับปรุง บ่อสูบน้ำที่เพื่อลงคลองบางตลาดเนาะ ชื่อคลองเยอะนะฮะต้องผมพยายามนึกชื่อคลองหน่อยคลองบางตลาดก็คือเราก็ได้มีที่สูบน้ำจากแจ้งวัฒนะลงไปฝั่งใต้ก็ลงคลองบางตลาด แจ้งวัฒนะฝั่งเหนือเนี่ยก็เมื่อกี้ที่เรียนว่าเราได้รับความร่วมมือจากเอกชนพื้นที่เอกชนก็คือพัฒนาบึงสีกังให้กลายเป็นแก้มลิงเก็บน้ำมีระบบน้ำเข้าน้ำออกน้ำนี้จะออกไปคลองบางพูดแล้วไปลงคลองปลาบู่แล้วก็ลงมาที่คลองหนึ่งประชาคม เนี่ยคือคือระบบที่เราทางสำนักระบายน้ำวางไว้บางทีบางครั้งก็ต้องใช้ร่วมมือเอกชนในจุดที่สำคัญสำคัญ
แต่แจ้งวัฒนะก็เห็น
ครับ
ที่ฝั่งห้าสิบสี่
จากนี้ไปเนี่ย ไม่น่าจะน่าจะดีขึ้นเลยนะคือจากนี้ไม่เฉพาะเฉพาะฝั่งกทมนะผมพูดได้แค่ฝั่งกทมฝั่งฝั่งที่ก่อนก่อนถึงคลองประปา อันเนี้ยน่าจะอยู่หน้าโลตัสที่เคยท่วมประจำ อ่าแจ้งว่าแจ้งว่าที่สี่ปากซอยปากซอยนี่คือกรมทางหลวงละก็มีการเปลี่ยนฝาบ่อที่ทางเข้าเขตหลักสี่นะตัวนั้นเนี่ยแต่เดิมเนี่ยฝาบ่อเนี่ยเป็นรูเล็กๆน้ำจะเข้า ท่วมเฉพาะตรงหน้าปากซอยเข้ามาตอนนี้เรากรมทางหลวงได้เปลี่ยนฝาบ่อแล้วเป็นฝาบ่อตะแกรงเหล็กก็น้ำไหลได้ดีขึ้น
ยากภาพรวมของปีนี้ รองรับ มาก
ผมผมว่าเราเราพร้อมนะคือก็เรา ปีนี้ไม่มีข้อแก้ตัว ว่าเรามีเวลาทำมาระยะหนึ่งแล้วก็มั่นใจ พื้นที่แต่ว่าจุดอ่อนก็ยังมีนะครับอย่างที่บอกว่าจุดที่อยู่ในพื้นที่ซอยย่อยโดยเฉพาะพื้นที่เอกชน ที่ในท่อระบายน้ำของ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 เดิมเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่โดยเฉพาะพวกหมู่บ้านที่อาจจะสร้างมานานแล้วนะไม่ไม่มีนิติบุคคลในการดูแลพื้นที่ส่วนกลางอันนี้ก็จะเกิดปัญหาตามซอยย่อยต่างๆที่เรามีปัญหาว่าไอ้ตกในน้ำยังขังอยู่อันนี้คือสิ่งที่ก็เป็นข้อข้อกังวล
เครื่อง
การการสูบน้ำมันมีสองแบบคือสูบน้ำโดยใช้น้ำมันโดยปั่นไฟเราใช้เครื่องดีเซลนะอันนั้นนะเขาต้องเอาเฟืองไฟไปเติมน้ำมันแต่ถ้าตัวไหนที่เป็นถาวรแล้วอย่างที่เราจะบ่อสูบเนี่ยมันถาวรเราจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าให้หมดไฟฟ้าก็ความเสถียรภาพที่ดีกว่านะครับ
ก็เอ่อเป็นดีเซลครับใช้ดีเซลเนี่ยเราเราไปจุดที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงถ้ามีกรณีไฟฟ้าดับเรามีรถ mobile unit ที่เข้าไปเพิ่มเติมอีกสิบสองคันครับ
คือจุดไฟฟ้าดับเมื่อปีที่ผ่านมายังเกิดบ้างเพราะว่าเวลาฝนตกหนักๆอาจจะมีบ้างแต่เราต้องรู้เลยรู้เลยก็ต้องแก้ไขปัญหา
เท่าไหร่ครับถ้าเกิดปรับ
ตอบได้ไหมสารระบายน้ำ
คือคือถ้าเป็นตัวเลขก็ค่อนข้างจะประเมินยากอยู่เพราะเราดูจุดที่เราถอดบทเรียน
แต่
นะครับตามจุดที่เรา
แต่หาข้อมูลได้คือเราไปคำนวณคำนวณได้เพราะมันแล้วแต่เส้นจริงๆ
หาข้อมูลได้
คือ คลองสี่คลองสายหลักของเราที่ใช้ระบายน้ำคลองเปรมประชากรคลองลาดพร้าวคลองแสนแสบคลองประเวศบุรีรมย์คลองประเวศคลองถนนมีคลองเดียวกันคือตีสี่สายหลักที่เราเราเราออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเพิ่มกำลังสูบที่สถานีปลายทางลงแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้ดีขึ้นก็เร่งระบายน้ำได้เร็วขึ้นอันนี้เดี๋ยวไปคำนวณกลับมาได้ว่าที่ไหนการเดียวกันตัวคลองสี่คลองเนี่ยเราก็มีการขุดลอกมีการทำเขื่อนเพิ่มเติมเท่าที่ทำได้เนี่ยเพื่อทำให้ศักยภาพ ของคลองเนี่ยใช้ได้เต็มที่แล้วตัวนี้ก็จะไปคำนวณได้อีกอะว่ามันเพิ่มมาเท่าไหร่ปกติเท่าไหร่ในการในตัวพวก เส้นเลือดฝอยที่ลงมาตามคลองสามสิบอันนี้เราก็ทำหลายอย่างมากอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ต้องไปคำนวณกลับมา
จุดหนึ่งนะ นี่จุดที่สี่ จุดไป
ปัญหาว่าเมื่อน้ำในคลองลาดพร้าวสูงอะครับ มันจะไหลย้อนเข้ามาในระบบตรงนี้ แล้วก็ส่งส่งผลให้เกิดปัญหากับทางถนนสุขาภิบาล
รามอินทราฝั่งเลขคี่นะฝั่งเหนือเนี่ยนะซึ่งจริงๆถนนรามอินทราเป็นถนนยกสูงนะที่น้ำท่วมจุดจุดเสี่ยงประจำก็คือรามอินทราฝั่งข้างบนรวมถึงสุขาภิบาลห้าอ่ะ
ครับ
ได้ไหมครับ
ดังนั้นตรงนี้ครับเราก็เลยทำระบบชั่วคราวนะครับ
เข้ามา
เป็นทำนบชั่วคราวแล้วติดตั้งเครื่องสูบน้ำอ่าขนาดนะครับ แนวทางการบริหารก็คือเมื่อ
คลองลาดพร้าวมีระดับที่ต่ำนะครับ เราก็จะเปิดประตูนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายออกสู่คลองลาดพร้าว ซึ่งปลายคลองลาดพร้าวเนี่ยก็จะมีอาคารรับน้ำของอุโมงค์พระรามอุโมงค์แสนแสบลาดพร้าวอยู่นะครับ แล้วก็อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็จะพัฒนาระบบประตูแนวคลองลาดพร้าวตรงนี้ครับเป็นระบบถาวรนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งหมด ทั้งหมดหกแห่งนะครับ โดยที่ลำผักชีตัวนี้อนาคตก็จะทำเป็นถาวรขนาดหกลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็จะมีอีกห้าแห่งตามแนวคลองลาดพร้าวตัวนี้ครับ ตกหนักในพื้นที่รับน้ำคลองลาดพร้าวซึ่งพื้นที่
แล้วก็ทางเข้าเขตหลักสี่เองนะครับก็มีปัญหาทางตรง โลตัสนะครับที่ท่วมบ่อยๆนะครับ ปัจจุบันสูบน้ำนะครับขนาด สิบสอง คิวเซกนะครับเพื่อสูบน้ำจาก คลองบางตลาดนะครับซึ่งจะเก็บน้ำจากถนนแจ้งวัฒนะตรงหน้า ศูนย์ราชการนะครับโซนสีแดงเข้ามาที่นี่ทั้งหมดนะครับพวกประชากรอยู่ด้านล่างซึ่งมีสถานีสูบด้วยเช่นกันนะครับรับรับ รับสูบส่งกันไปเป็นทอดๆกันนะครับปัจจุบันนี้โครงการนี้ก็ดำเนินการ ใน เรื่องของโครงสร้างนะครับก็ใกล้จะแล้วเสร็จนะคาดว่าจะแล้วเสร็จ งานโยธาเนี่ยเราคาดว่าในสิ้นเดือนนี้จะแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มติดตั้งระบบปั๊มและเครื่องกลไฟฟ้านะครับก็ภายในต้นเดือนสิงหาเนี่ยเราจะใช้งานที่นี่ได้นะครับใช้งานที่นี่ได้นะครับ
ในระหว่างที่ยังไม่ติดตั้งเนี่ยอันนี้เห็นส้มเห็นท่อส้มนี่คือท่อช่วยระบายน้ำชั่วคราวท่อสูบน้ำระบายน้ำชั่วคราว
ครับก็ นอกจากนี้ในในบริเวณใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวมันมีระบบที่เพิ่มเติมประสิทธิภาพด้วยเช่นกันนะครับก็ขออธิบายดังนี้นะครับในส่วนของ หมายเลขห้านะครับเป็นการก่อสร้างถนนหมายเลขสิบเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในในในถนนหมายเลขสิบเนี่ย ก็เป็นงานก่อสร้างถนนของสำนักการโยธาซึ่งในโครงการเนี่ยมีระบบระบายน้ำที่สำนักการระบายน้ำเนี่ยได้ให้เพิ่มเติมไปในระบบด้วยเช่นกันนะเป็นบ่อสูบน้ำจำนวนสามบ่อนะครับซึ่งใช้ระบายน้ำจากแก้มลิงในมทบสิบเอ็ดนะครับมทบสิบเอ็ดทำหน้าที่อะไรมทบสิบเอ็ดทำหน้าที่รับน้ำจากแจ้งวัฒนะบริเวณหน้าโลตัสเข้ามาเก็บไว้ในแก้มลิงแก้มลิงนะครับแล้วก็จะระบายออกผ่านไอ้บ่อสูบน้ำสามบ่อตัวพีเนี่ยครับมาที่คลองบางตลาดนะครับแล้ว บ่อสูบน้ำที่เรายืนอยู่เนี่ยก็จะรับสูบช่วงต่อมาออกคลองเปรมนะครับคลองเปรมประชากรนะครับ
อยู่ข้างในเนี่ยมทบสิบเอ็ดเนี่ยท่านกรุณาให้ใช้แก้มลิง
ครับ ใช่ครับแก้มลิงนะครับ
เป็นพื้นที่แก้มลิงรับน้ำจากแจ้งวัฒนะ
ครับ ครับ
ที่ส่วนเนี้ยเข้ามารับไว้แล้วเรามีบ่อสูบเพื่อสูบลงคลองบางตลาด
อ่าอ่า อันนี้ก็เป็นโมเดลนะครับเจ้าพระยานะครับส่วนทางแจ้งวัฒนาพัฒนาถึงแก้มลิงนะครับที่บึงสีกันเดี๋ยวเราก็จะไปจุดสุดท้ายนะครับถนนสายหลักที่เชื่อมระหว่างกรุงเทพกับจังหวัดนนทบุรีนะครับว่าเรามี ผลกระทบในเรื่องของการคมนาคมค่อนข้างมากเวลาน้ำท่วมขังนะครับ
รับน้ำจากผิวถนนลงท่อให้ง่ายขึ้น คือรูปแบบเนี่ยเราเรียกว่า O-gutter เดี๋ยวไปดูละเอียดนี่คือเห็นว่าตัวช่องรับน้ำมันมันจะยาวตลอด
อ๋อ
นะมันทำให้การระบายน้ำจากผิวเนี่ยได้ผลมีผลสำเร็จดีมาก ก็คือว่าก็ระบายน้ำได้เร็ว
ในกรุงเทพทำไปแล้วกี่จุดอะ
ก็มีอุดมสุขตรงนี้ก็ทาง จุดที่สองที่ต่อยอดมาก็ประมาณพันเมตรนะครับ
ที่จริงเดิมเนี่ยสำนักระบายน้ำได้ทำแล้วแต่รูปแบบเรียกว่า U-gutter คือเราเซาะร่องใหญ่ใหญ่เลย แล้วก็มีตัวตะแกรงเหล็กปิด ก็คือการจุดประสงค์นะก็เพื่อทำให้ระบายน้ำจากผิวลงลงตัวท่อระบายน้ำได้เร็วขึ้น เพียงแต่ว่า U-gutter ที่เราทำไม่ว่าที่ทำราชเทวีที่ไอศรีอยุธยาทำหลายที่เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง
เดี๋ยวอาจารย์สอนนิยม
เวลารถอยู่เลนมาชิดชิด รถวิ่งทับตะแกรงเนี่ยก็จะมีเสียงดังบ้าง ตะแกรงเปิดบ้าง การถูกขโมยบ้างเนี่ยเราก็เลยปิดใช้เปลี่ยนวิธีว่าแทนที่เราใช้ตะแกรงเหล็กเนี่ยก็ทำเป็นเจาะช่องเล็กๆนะก็คือทำหล่อสำเร็จมาเห็นจะเห็นช่องเล็กๆเนี่ย จะให้ทำน้ำให้น้ำไหลเข้าไปเลย นะก็ก็จะช่วย ต่อต่อไปพวกถนนที่ทำใหม่ที่เราทำเนี่ยก็จะใช้ระบบนี้มากขึ้น
รับน้ำอย่างเดียวเลย
ครับ
ค่ะ ตรงจุดนี้คือยาวเท่าไหร่คะ
เส้นสายสิบตอนนี้
ตุลาคมครับ
เอาผังมา
อันนี้เริ่มตั้งแต่ปี
เพิ่มเติมนะในโครงการก็ได้ ทางโครงการก็วางบล็อกยาวตลอด นะครับจะมีสามบ่อนะครับเหลือประมาณต้นโครงการก็คือสามร้อยกว่านะครับ เพื่อช่วยให้ระบายห้องน้ำแก้มลิงแก้มลิงก็จะรับหน้าที่รับน้ำจาก แก้ม
ใช้เป็นไฟเลนแต่ตอนนี้ไฟเลนก็เป็นอย่างเลย
ที่เขตหลักสี่ครับก็ตัวนี้ก็จะเรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบึงนะครับ พื้นที่รับน้ำก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คิวนะครับคือจะครอบคลุมพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมประมาณสามตารางกิโลนะครับเดิมเนี่ยเป็นบึงของเอกชนนะครับซึ่งก็มีการบริหารจัดการน้ำลงมาแต่ว่าโดยโดยสภาพแล้วเนี่ยเรามาดูแล้วเนี่ยถ้าเราปรับปรุงเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นรับน้ำได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เราก็เลยมาดำเนินการเนี่ยคือทำระบบเอาน้ำเข้าก่อนนะครับจากจุดแรกที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะทำเป็นบ่อสูบน้ำจากเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วเป็นเป็นเครื่องสูบน้ำดีเซลแล้วก็มาทำเป็นบ่อสูบเพื่อเพื่อสูบเร่งสูบน้ำในซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่ซึ่งแจ้งวัฒนะสิบสี่เนี่ยก็จะเป็นจุดที่มาปั๊บเนี่ยเราก็จะมีตัวอาคารสูบน้ำออก ตรงนี้ นะครับ สูบน้ำเข้าเพื่อเร่งเร่งสูบน้ำเข้าด้วยนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วเราก็จะมีตัวอาคารสูบน้ำออกเพื่อลดระดับให้เป็นแก้มลิงนะครับไกลๆมาสูบแล้วไปไหนก็จะไปลงที่คลองบางพูดนะครับ แล้วก็ต่อไปที่คลองตาอูดนะครับ ที่คลองตาอูดเราก็จะมีสถานีสูบตัวนี้หนึ่งตัว สุดท้ายก็ต้องไปออกที่คลองเปรมประชากรนะครับ เพราะพื้นที่ดอนเมืองหลักสี่การระบายน้ำทุกจุดเนี่ยต้องลงคลองเปรมประชากรนะครับคลองเปรมประชากรก็จะไปที่คลองบางเขนคลองบางซื่อแล้วก็ระบายออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้ก็เป็นแล้วในขณะที่เราเข้ามาทำงานปั๊บเนี่ยเราก็ใช้ระบบชั่วคราวด้วยก็คือเราให้ทางผู้รับจ้างเนี่ยบริหารจัดการน้ำไปด้วยเลยคือการควบคุมน้ำการเอาน้ำเข้าน้ำออกอะไรต่างๆ ก็ ให้มันเกิดประโยชน์ในขณะก่อสร้างด้วยครับ ตอนนี้คือใช้งานอยู่ครับ ผมท่านก็มาสนับสนุนว่า ให้ใช้งบประมาณโดยการให้ทางสำนักระบายน้ำเนี่ยรับผิดชอบไปดูแลออกแบบครับ